ไอ้ว่องป๋ารีบกลับบ้านแล้วจะกาฟิล เคอร์ฟิวเหรอ ทักทายตอนเย็นๆครับผม เคอร์ฟิวกลับไม่ได้แล้วพี่
ต้องนอนนี่ใช่ไหม
นอนนี่
โอ้ยไม่ทันแล้ว ผมยาวไปพี่เลยกลับแล้ว ตีเกียร์ไว้หมดแล้ว
ส่งงานครับผมนะครับถุงลมแบบเติมลมนะครับเป็นงาน
ที่โรงพักไว้หมดแล้ว
แก้ไขระบบจากที่อื่นมานะครับก็ มาเปลี่ยน เซตใหม่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ เหลือแต่อุปกรณ์ไว้บางส่วนนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับทำจากที่อื่นมาผมก็มาเซตให้ใหม่หมดเลยนะครับ สวัสดีครับผม เก็บงานให้ใหม่นะครับ ทั้งหมดเลย นะครับทั้งขาถุงลม ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เป็นเซตเติมลมนะครับเป็นเซตเติมลม ต่อไปเราก็จะทำรถซิ่งนะครับ1คันนะครับสวัสดีครับพี่หน่อย รถซิ่งนะครับรถซิ่งกระบะซิ่งแล้วก็ กระบะคอกนะครับกำลังขึ้นโมเดลอยู่นะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นโมเดลกระบะคอกนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม แจ๊บเก็บข้างหน้านะ ข้างหน้า เรียบร้อย นะครับป๋ามาไกลจาก ไหนนะป๋า อรัญญประเทศนะครับโห อย่างไกลอ่ะ แต่ตอนนี้ต้องรีบกลับแล้วใช่ไหมป๋า ไอ้ป๋ามีทุเรียนมาฝากด้วยนะครับ คุยกันวันเดียวเองวันนี้ถึงมาถึงอู่เลย <laughs> ไม่รู้คุยถูกคอยังไงคุยเมื่อคืนเช้ามาถึงอู่เลย <laughs> เป็นไงป๋าได้ลองมาแล้ววันนี้
นิ่มครับนิ่มนิ่ม
นิ่มเลย
นิ่มครับ
นะครับ
นิ่มนวลงาน
ถ้าไปทาง
อรัญญประเทศ
สระแก้วทางอารันนี่โทรหาป๋าได้เลยนะครับอยู่ตรงไหนนะป๋า
อยู่ อยู่ ก่อนถึงอรัญ5 กิโล
ก่อนถึงอารัน5 กิโล
ครับผม
ป๋าก็ดูแลตรงนู้น
รถสายคาสิโนครับ
รถ อ๋อฝั่งคาสิโนนี่ป๋าดูแลอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
วิ่งคาสิโนอยู่ครับ
วิ่งคาสิโนอยู่ด้วย
ครับผม
เดี๋ยวว่างๆผมไปเที่ยวคาสิโน <laughs> เรียบร้อยครับป๋าเดินทางกลับเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ครับผม
เปียกปิดฝาโปร่งให้หน่อย เก็บงานแล้วครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ของแหนบ
อย่างทุกอย่าง
เกาขึ้นรถยัง
เรียบร้อยพี่เรียบร้อยแล้ว
ขึ้นข้างหลังเหรอ
ที่นี่ เอาไว้ใส่นี่
เหรออ๋อข้างหลังเต็ม
หลังแน่น
ไปไหนแล้วรถขึ้นรถก่อน
ดูรถก่อนมัน
สวัสดีครับพี่ยาน เป็นเซ็ตถุงลม นะครับ แบบเติมลมนะครับ แต่ป๋าทำที่อื่นมาก่อนนะครับก็ มาแก้ไขที่นี่นะครับ ป๋าจะเดินทางกลับ สระแก้วนะครับอรัญญประเทศนะครับ สวัสดีครับป๋าเดินทางปลอดภัยครับผมนะครับมี ปัญหาตรงไหนก็โทรหาผมได้เลยนะครับผม <laughs> ครับนี่เดินทางกลับ อารันนะครับ อารันนะครับ คุยกับผมเมื่อคืนนี้เช้ามาถึงอู่เลยนะครับ บอก แก้ไขให้หน่อยนะครับก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่ทำจากที่อื่นมานะครับแต่ผมก็ จัดการให้เรียบร้อยนะครับ แก้ไขนะครับเห็นใจครับผมทำมาแล้วไม่ได้ดั่งใจนะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าคุยถูกคอผมก็ทำให้นะครับ วันนี้น้องไม้ ไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้เจอยังไง เอาขยับดิ ขยับให้มันตรงกันได้ขึ้น
แต่แจ๊คว่ามันตรงนะแจ๊คมันดูเหลี่ยมแล้ว
สมัยนี้เมื่อก่อนไม่ได้จ่ายตังค์
ได้อยู่นะ
ไม่ย้ายไหม
ต้องขยับตรงนี้เหรอขยับตรงนี้เหรอ
มันไม่ตรงไงก็ดูฝั่งนี้เลย
พี่ต้องขับกระบะกฎข้อแรกคือพี่ต้อง burn ยางก่อนเลย
เฮ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิทำอะไรทำอะไรใหม่ดิ ฮะ เราต้องอย่างนี้เหรอ
ก็กูไม่เคยขับกระบะ
มันต้องเข้าข้างในก่อนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
กูว่าตั้งแต่ประตูเลยแต่
หาเกียร์เดี๋ยวขึ้นไปหาเกียร์หลังไม่เจอ
เหรอ เขาไม่แถมเกียร์ถอยมานะเฮ้ย
ขาเกียร์
ขาเกียร์นะพี่
พี่ยันบอกคิดถึง พี่ยันบอกคิดถึงจังเลย
สวัสดีครับพี่
คิดถึงกู <laughs> นี่ทีมช่างนะครับจาก กลางดงนะครับมาเรียนนะครับมาเรียนระบบนะครับพี่เอกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็
เรียนไปหลายแบรนด์แล้วเนี่ยเรียนไปหลายแบรนด์แล้ว
ฮะ
เรียนไปหลายแบรนด์แล้ว
วิธีชงเหรอช่วย
หาเกสรไม่เจอหาเกสร
อ้าว
หาเกสรไม่เจอ
ก็บอกว่าเขาไม่ได้แถมมาเกียร์ถอยอ่ะ
มันจะมีดึงอยู่ตรงนั้นอ่ะ ดึงว่า
ดันไปเกียร์หนึ่งอ่ะดันไปเกียร์หนึ่งอ่ะดันให้สุด
อย่าให้เขารู้ดิ
เหมือนกับพวกมึงเนี่ยจ้องจะด่ากูแหละแต่
<laughs> อีกที
ตามครับผม
ไหวแล้วไหวแล้ว
เร่งเครื่องเลยพี่ขับกระบะต้องเร่งเครื่องเลย
มันขาวอะ
ได้ได้
พี่เดี๋ยววันนี้วิ่งขับรถ2 ตันนะ
ขับรถใจเย็นนะอยู่ตรงนี้
มันเป็นแจ๊บไปปากไปแล้ววันนี้เบิร์นยางอยู่ตรงนั้นแหละ
ไอ้ไม้บอกเดี๋ยวข้างหน้ามาเลี้ยงเบียร์ว่างั้น <laughs> ได้ เอาขึ้นแล้วเราจะได้วิเคราะห์
มันนี่มาพี่เอก
นะ เฮ้ยอยู่อีกหลายวันไปดูน้ำมันก่อนดูน้ำมันก่อน
เยอะเยอะเติมให้แล้วเติมให้แล้วเยอะ
ไหนดูมันก่อน
แล้วมันอยู่นี่โอ้ย4-5 ขีด
โอ้ยเดี๋ยวเดินไปเที่ยว
แล้วบันเทิงอะมึงเอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปเทสบรรทุกทุเรียนใช่ไหม
ใช่ สัก500
500อะไร เอาลงดิ เอาแจ๊บรีบใส่แล้ว เดี๋ยวพาชมตู้เก็บเครื่องมือของเรานะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับยังไม่ได้ทำสีข้างใน
ใส่ก้อนนะ
นะครับ
ก้อนนั้นใส่ว่าใส่
ตู้เก็บเครื่องมือเรานะครับสวัสดีน้องตอง
นะใส่ ไม่ได้นะ
ใครเอาถุงไซส์นี้บอกได้นะครับ
แล้วใส่ก้อนแล้วใส่ก้อนมันจะใส่ไม่ได้หรอก ก้อนเลยไม่ถึงหรอกแล้วก็ขึ้นไปแรงหน้าใส่
ที่ไหนอ่ะ
ติดเสร็จแล้วเหมาไปติดทุเรียนไปขนทุเรียนหน่อย จัดไปดิ
นี่จะมีท่านอย่างนี้นะพี่
เนี่ยตู้
ข้างคัสซี
เครื่องมือเรา
ใช่
อาร์ตดี
นี่ไง มันอยู่หลังไปเหรอพี่มันหลังมาข้างหน้า
ขึ้นได้เพราะพี่ขึ้นประจำตรงนี้แหละ
ตรงนี้
อะไรอะไรร้อยตอนนี้ อย่างเงี้ย อะไรวะน่ะ อะไรนะ
ใส่รถอะไรขนาดนี้
อ้าว
อันนี้เป็นถุงลมรถบัสครับพี่นี่ถุงลมรถบัส
รถพี่เนี่ย พี่เนี่ยตรงนี้แหละ
นี่เป็นถุงลมรถบัสนะครับ ถุงลมรถบัส สแกนเนียนะครับถุงลมรถบัสสแกนเนีย ปิดหน้าต่างไปเลยกันแอบมอง <laughs> มองอะไรวะ ยังไม่ได้พ่นสีนะครับนี้สีดำ
ได้ไหมพี่ ได้
อ่ะเอกขึ้นเลย
สอง
เซิร์ฟเลยราคาเดียวกันเลย ตรงเหมือนกันเลย
นี่ของอันนี้ของลูกทองนะ
รอยเซิร์ฟก็15,000เนาะ15,000รอยเซิร์ฟอะ
พี่ตังมีคนถามหา
ตองไง
<laughs> ไม่มึงรู้อ่ะ <laughs> ไม่มึงรู้อ่ะ นี่ยังไม่รู้เลยยังยืนบื้ออยู่เลยเนี่ย พอแล้วพี่ รถสี่ประตูเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับสวัสดีครับ พี่ก๊อฟไก่ซิ่งนะครับสี่ประตูคันนี้ใช่ไหมครับ สี่ประตูคันนี้ก็ กำลังวางแผนการติดตั้งอยู่นะครับเพราะว่าจะต้อง ทำด้านหน้าด้วยนะครับ อันนี้ทำด้านหน้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววางแผนการติดตั้งอยู่นะครับก็รื้อระบบนะครับตอนนี้ใส่ถังลม นะครับใส่ถังลม ปั๊มลมไปแล้วนะครับ ติดตั้งบางส่วนเข้าไปก่อนนะครับ ก็เหลือระบบวาล์วนะครับ เหลือระบบวาล์วกับ ขาถุงลมนะครับ แต่ขาถุงลมเรามีอยู่แล้วนะครับเรามีอยู่แล้วเราออกแบบไปหมดแล้วนะครับ เราออกแบบไปหมดแล้วนะครับ แต่พาชมคลัง นะครับ อันนี้เป็นเซตปั๊มลมถังลมนะครับที่จะ เตรียมไว้เพื่อที่จะขึ้นงานของแต่ละคันที่รอคิวอยู่นะครับ เป็นเซตถังลมชุด ถังลมปั๊มลมตัวเดียวนะครับนี่ชุดปั๊มลมตัวเดียวนะครับมีวาล์ว กันย้อนอย่างนี้นะครับ คันนี้เป็นชุดปั๊มลม2ตัวนะครับ ปั๊มลม2ตัวนะครับ นี่นะครับปั๊มลมแบรนด์แอริกนะครับ ปั๊มลม2ตัว1ถัง นะครับ อันนี้ก็ปั๊มลม2ตัวนะครับเซต1ถังปั๊มลม2ตัวเซต1ถัง อันนี้เป็นปั๊มลมตัวเดียวนะครับ แต่ก็วางเผื่อระยะที่จะเพิ่ม ปั๊มลมได้เลยนะครับ เสร็จนั้นก็เป็นวาล์วบล็อกนะครับ ในนี้ก็เป็นถุงลมนะครับเป็นถุงลม ครับถุงลม ถุงลมจะอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับถุงลมนะครับ มีใครสนใจถามได้นะครับพร้อมจานเบรกนะครับขายไม่แพง นะครับสนใจถามมาได้นะครับทักถามมาได้ เส้นนี้ก็เป็นขาถุงลมนะครับเส้นนี้เป็นขาวาล์วนะครับ ผลิตเตรียมไว้รอหมดแล้วนะครับขาดอะไหล่บางตัวเท่านั้นนะครับ ปรับองศานะครับ ปรับองศาท่านใดสนใจจะ ซื้อก็ทักมาถามได้นะครับบางท่านทักมาแล้วผมไม่ได้ ทักกลับตอนนั้นสินค้าหมดก็ทักมาอีกได้นะครับ ชุดละ 1,300 นะครับพร้อมส่งนะครับเป็นอลูมิเนียมเกรด A นะครับ คืออลูมิเนียมมันแข็งครับนะครับแข็งเบาแต่แข็งแรงนะครับ เซตนี้นะครับ 1,300 พร้อมส่งนะครับ โทรมาถามได้นะครับทักมาถามได้นะครับ คลังม้าไม่ได้ล้างเลยชุดนี้ เคลอะเคลอะ สวัสดีพี่มาเด่น พี่มาเด่นบอกใกล้ความจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวทำกระบะซิ่งสัก2คันก่อน นะครับ <laughs> ทำกระบะซิ่งสัก2คันก่อน เดี๋ยวหาแนวทางก่อนจะวางยังไง ครับ
เออมันไม่อย่างนั้น ดูมุมไปไหนได้
หามุมมองในการติดตั้งก่อน ครับเพราะคันนี้บรรทุกกี่ตันนะพี่เอก
ประมาณ4 ตัน 5 ตัน 4 ตัน
4-5 ตันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันมาออกแบบกัน โอ้โหดิดหลังด้วยอ่ะ มันดิดหลังด้วยอ่ะ
เอารอยดิดหลังครับ
นี่พอลอยดิดหลัง โอ้ยมันเฉียวเลยอ่ะพี่
เฉียวครับเฉียวจะใส่มันเฉียวเลยแหละ
ไม่โดนใช่ป่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนครับ จะใส่ได้เพราะกับ15 14ใส่ไม่ได้
อ๋อเล็กกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ใช่รีวิวไม่ได้ต้อง15ครับ
บอกพี่นกเสร็จคืนนี้2 คันเลย พี่ประเด็น
ต้อง4 ลูกถ้าเราจะไม่ใช้แหนบนะแต่ถ้าเราจะใช้แหนบก็อย่างว่ามันก็ต้อง
เราจะวางยังไงล่ะเนี่ย
เหลือแค่นี้เหรอ
ได้เหลือแค่นั้นแหละ
ชักแผ่นบรรทุกออกหมดเลย โชว์ความเหนือชั้นของถุงลมค่อยว่ากัน
ได้ก็แหนบลูกออกเลย ได้ ก็ไว้สามแผ่นพอที่ถอดออกมาเลย
อันนี้คือเสริมไม้ไหมพี่
ดามเขาเรียกว่าดามกระบะครับอันนี้ดามกระบะเนี่ยดามวางคานใหม่หมดเลยเนี่ยคานตรงเนี้ยถ้าเราไม่ดามปุ๊บกระบะมันจะพังไงนี่เราวางครอบไปเหล็กรางครอบไปเลยครอบอันเก่า
อ๋อ ครับ
ถ้าไม่ดามพังหมดนะครับ
สวัสดีเอ โอ้โหมีวางแล้วรอแล้วก็ ไม่ยากสิงั้น อันนี้เราย้ายตำแหน่งได้ไม่ซีเรียสใช่ไหม
ย้ายได้ครับเบรกดัดใหม่ได้หมดเลยครับเอาลงล่างเลยเอาลงข้างเลย
พี่นกเอา รถวางถังก่อนเดี๋ยวเอาถุงมาลองเทสดูดิ ระยะมันอยู่ได้ตรงไหนบ้าง ส่งรถไป1 คันนะครับงานแก้แล้วก็งานแก้จากที่อื่นแล้วก็ มาดู ติดตั้งระบบ ถุงลมนะครับรถกระบะ รถคอกนะครับ บรรทุก 4-5 ตันนะครับแล้วก็คันนู้นเป็นรถกระบะซิ่งนะครับ แต่คันนี้จะต้อง ออกแบบยังไง ให้บรรทุกได้ 5 ตันนะครับ จะทำยังไงนะครับแล้วก็โจทย์ก็คือบรรทุกได้5 ตันแล้วก็ รถเปล่าก็ต้องนุ่มด้วยถ้าของเดิมอะแหนบเยอะวิ่งรถเปล่าก็จะกระด้างหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมา ออกแบบกันนะครับก็ฝาก ติดตามผลงานด้วยนะครับ วันนี้ทีมช่างจากปากช่องนะครับก็มาเรียนรู้ระบบนะครับเดี๋ยวจะเปิดสาขาที่กลางดงนะครับ ที่นี้มาจากกลางดง กลางดงก็อำเภอปากช่อง นะครับ โอเคนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย